สวัสดีค่ะสมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับ มากันอีกแล้วเนาะสำหรับสูตรหวยยี่กีนะคะ สูตรดีๆของช่องอาสูตรหวยยี่กี Sumalee เนาะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นสูตรเหมือนเดิมนะคะ จะมีสูตรใหม่ๆมาให้เยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับวันนี้จะเรียกว่าสูตรนับเพิ่มห้านะคะ นับเพิ่มห้านับเพิ่มห้ายังไงนะคะ เดี๋ยวแอดจะทำให้ดูเนาะ สำหรับวันนี้ก็จะวางผลของวันนี้เลยวันที่ สิบสอง มกราคม หกสอง นี้นะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูทั้งหมด หก รอบเนาะ สูตรนี้เราจะใช้แค่เฉพาะ สาม ตัวบนในการคำนวณนะคะ แล้วสูตรนี้สามารถใช้ได้ทุกวันจริงๆนะคะ ถ้าใครดูและใครชมก็ลองกลับไปคิดดูนะคะ ลองย้อนกลับไปคิดดูได้นะคะ ว่าสูตรนี้มันเข้าจริงๆ แล้วมันเข้ากี่รอบหลุดกี่รอบนะคะ ให้สมาชิกสังเกตด้วยเนาะ สามารถใช้สูตรนี้ได้จริงๆในการเล่น หวยยี่กีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะว่าทำอย่างไรนะคะ อ่ะเรามาดูผลรอบแรกเลยนะคะเราสูตรนี้จะใช้เฉพาะสามตัวบนในการคิดนะคะ อ่า เราก็มาดูเลยค่ะ รอบแรกเนาะออกผลออก ศูนย์แปดห้า นะคะ อันนี้เป็นกระดาษที่แอดทำมาแล้วเนาะทำมาตัวอย่างมาให้ดูนะคะ อ่า ศูนย์แปดห้า นะคะ เราก็เอา อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เราเอา ศูนย์แปดห้า ตั้งเลยค่ะ ศูนย์แปดห้า ตั้งปุ๊บ เรานับเพิ่มไปนะคะ ให้ครบจำนวน ห้า แถว คือนับตั้งแต่ ตัวที่เราตั้งด้วยนะคะ ก็คือ ศูนย์ แปด ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แถวที่ห้าเราหยุดค่ะ แล้วใช้สองตัวหลังในการรูด สิบเก้า ประตูนะคะ บนล่างเนาะ อ่ะ รอบต่อไปเราได้ผลแล้ว หก กับ เจ็ด เราเอาไปรูดเลยค่ะ สิบเก้า ประตูบนล่างนะคะ ก็จะเป็น หก กับ เจ็ด ผลที่ออกมาคือ อ่า สาม สาม เจ็ด แปด ห้า นะคะ อ่ะ อ่า เราได้ หก กับ เจ็ด เนาะ ก็เข้า หนึ่ง รอบนะคะ ต่อไปรอบที่สอง ผล เราก็เอาผลรอบที่สองที่ออกมา สาม สาม เจ็ด นะคะ เราก็ไล่ไปเลยค่ะ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า พอถึงแถวที่ห้าปุ๊บเราหยุดนะคะ เราเอาสองตัวนี้ ได้ แปด กับ เก้า นะคะ อ่า ผลรอบต่อไปคือออก หนึ่ง แปด หนึ่ง หก สี่ เข้านะคะ เข้าเนาะ อ่า รอบต่อไปเลยค่ะ หนึ่งแปดหนึ่งนะคะ หนึ่งแปดหนึ่งอ่ะ หนึ่งแปดหนึ่ง แล้วไล่เลยค่ะ สมาชิก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แถวที่ห้าเราหยุดนะคะ ก็คือได้สองกับสามนะคะ เข้าไม่เอ่ยออก แปด สอง แปด เก้า เก้า เข้านะคะ อ่า รอบต่อไปเราก็เอา แปด สอง แปด ตั้งเลยค่ะ แล้วก็ไล่ระดับเลยนะคะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะคะ อ่า เราเอาสองตัวนี้ ผลรอบที่ห้าคือ แปด เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด หลุดนะคะ รอบนี้หลุดเนาะ ตั้งรอบต่อไปเลยค่ะ แปด เจ็ด สี่ ไล่ไปเลยนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ย้ำว่าถึงแถวที่ห้าแล้วหยุดนะคะ เอาสองตัวนี้นะคะ ไปรูดสิบเก้าประตูบนล่างนะคะ ผลที่ออกคือ ห้า กับ หก นะคะ อ่า ผลออกคือ หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า นะคะ ถูกนะคะ เราจะเห็นว่าเข้านะคะ คือสูตรเนี้ยสมาชิกดูแล้วนะคะ สามารถนำไปใช้แล้วก็ดัดแปลงได้นะคะ แล้วสูตรนี้สามารถใช้ได้ทุกวันนะคะ ลองย้อนกลับไปทำดูว่าเข้าไหมเนาะ อ่า แล้วเราก็ดูด้วยว่าสูตรเนี้ย เวลาใช้สูตรนี้มันจะเข้าประมาณกี่รอบ หลุดกี่รอบ เข้ากี่รอบ หลุดกี่รอบ คือให้เราดูทางเลขด้วยนะคะ พอเรารู้เทคนิคแล้ว อ่า สมมติว่ามันเข้าสามรอบ เราก็เล่นแค่สามรอบแล้วเราหยุดค่ะ หยุดถ้าสูตรมันเข้า สูตรนี้มันเข้าอีกปุ๊บ เราค่อยเข้าในการ จิ้มในรอบถัดไปอีกนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปแล้วเนาะ สมาชิกท่านใดชื่นชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันเยอะๆให้ ช่องของแอดด้วยนะคะ ก็จะได้มีสูตรดีๆ เทคนิคดีๆมาบอกกันอีกมากมาย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ